สามสองหนึ่งครับ Speed ครับ Speed ครับ Speed ครับ
ที่นั่งสาธารณะที่ตอบรับและมีการใช้งานในรูปแบบต่างๆของโครงการวันในพื้นที่สาธารณะของโครงการ One Bangkok
เห็นภาพของ รอบๆของโครงการตรงนี้ ซึ่งซึ่งน่าจะเป็นที่ปลอดภัยสำหรับทุกท่านในวันนี้
อะไรคือ urban space อะไรคือ urban amenity แล้วเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างในการออกแบบมัน
นอกจากการพักผ่อนหย่อนใจซึ่งเป็นกิจกรรม passive เนี่ย มันก็จะต้องรองรับกิจกรรมที่ active ด้วยเช่นกัน ก็ออกมาในรูปแบบของลานที่มีความ flexible
เราจะเตรียมเก็บข้อมูลยังไงบ้างอะไรเงี้ยอาจจะมีตัวอย่างโปรเจกต์แล้วก็เพื่อเป็นแนวทางให้กับน้องๆ
ที่แนะนำก็คือทำให้มันบางที่สุด เพราะว่าถ้าทำแล้วมันแบบไม่คือตัวมันเล็กลงได้นะไม่ได้จำเป็นตัวใหญ่คือให้มันรู้สึกคนอยากเดินเข้าไปนั่ง
ซึ่งการสเก็ตที่ดีจริงๆมันเริ่มต้นจากการที่เรามีข้อมูลวัตถุดิบก่อนเหมือนก่อนที่เราจะเหมือนนั่งเทียนแล้ววาดขึ้นมาเลย
เป็นฐานข้อมูลที่รวบรวมวัสดุจากไทยแล้วก็ต่างประเทศนะคะ
มันก็จะเป็นโจทย์เพิ่มนอกจากเราจะดีไซน์ให้สวยแล้ว การ support แรงที่คนไปนั่งหรือคนไปพิงไปยืนพักเนี้ย อันนี้ก็ต้องคำนึงถึง
ว่าจริงเราเริ่มจาก art ตอนหลังเราเริ่มมีโจทย์มันต้อง functional นะ แต่ทำยังไงให้ความ strong ของความเป็น art มันยังต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ว่ามันน่าสนใจเลยวิธีคิดอะไรเงี้ยค่ะเริ่มจากแบบว่าพฤติกรรมคน แล้วก็อยากจะรู้ว่ามันพัฒนาไงต่อ
ก็อาจจะต้องลองปล่อยมันนิดนึงแล้วก็ดูว่าเรื่องราวของเราของเรามันจะเข้ากับบริบทได้ยังไง
เราเรามองว่าตัวของ Urban Furniture ที่มันมีอยู่อะครับมันเป็นของที่มันออกแบบตามมาตรฐานนะครับเราก็เลยเลือกที่จะเอ่อต้องการที่จะทำให้ของเนี่ยมันมีความเหมือนกับว่าหลวมขึ้นทำให้การนั่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นของที่แบบเป็นมาตรฐาน fix อยู่แบบเดียวครับ
การเป็นพื้นที่สาธารณะของตัวกรุงเทพอะเฮ้ยมันต่างกันกับตัวเชียงใหม่ที่เราอยู่ใช่ไหมเหมือนเชียงใหม่เราก็แบบอยู่เฉยๆแล้วก็เห็นแบบวิวธรรมชาติแล้วเห็นตัวแบบพื้นที่สีเขียวที่มันสามารถฮีลใจเราได้ระดับหนึ่งโดยไม่ต้องที่แบบไม่ต้องตั้งใจไปเพื่อที่จะ ไปพักผ่อน
อยากได้ประสบการณ์ด้วยว่า Public Furniture เนี่ยจริงๆแบบมันเป็นยังไง เพราะว่าเฟอร์นิเจอร์จริงๆเป็น element ที่มันสำคัญมากในสถาปัตยกรรมไม่ว่ามันจะเป็นอะไร ถ้าเกิดแบบได้ทำงานที่มันได้สร้างจริง ไม่ต้องเป็นอาคารยังไม่ต้องเป็นอะไรก็ได้ขอแค่ได้ลองดูว่ามัน process มันเป็นยังไง ก็น่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดีครับ
เราสังเกตว่า เวลาเราไป รอที่ bus stop ครับ เราสังเกตว่าบางคนก็นั่งบางคนก็ยืนทั้งที่มันก็มีที่นั่งว่างอยู่ใช่ไหมก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เราสนใจว่าเออทำไม คนเขาถึงยืนทั้งๆที่มันก็มีที่นั่งว่างพฤติกรรมคนมันไม่เหมือนกันใช่ไหมก็พยายามจะออกแบบที่นั่ง sequence ให้มัน support กับพฤติกรรมของคนที่มันไม่เหมือนกันครับ
จริงๆผมแค่อยากให้คนได้เหมือนตั้งคำถามกับสิ่งที่เขาเห็นมากกว่าครับมันไม่จำเป็นว่ามันอาจจะต้องมองว่าสวยไม่สวยแต่ว่าสิ่งที่เขาได้รับคือเขามองว่ามันคืออะไรมันอาจจะเป็นที่นั่งได้หรือเปล่ามันจะเป็น sculpture ได้หรือเปล่าหรือว่ามันจะเป็น architecture space อะไรอย่างหนึ่ง
คือการนั่งของเราอ่ะมันไม่ใช่แปลว่าเรานั่งแล้วก็นั่งเฉยๆแต่เราอ่ะสามารถนั่งเพื่อ sit to play นั่งเพื่อ sit to transfer ทุกๆอย่างมันมาพร้อมกับการนั่งได้เราก็เลยมองว่าไอ้การ linger นี่แหละมันคือการที่เราสามารถครอบคลุมกิจกรรมทุกอย่างไปได้ด้วยกันเนี่ยครับเราก็เลยเห็นว่า sit to linger เป็น โจทย์ที่ทำให้เราสามารถออกแบบได้กว้างขวางที่สุด นะครับเราก็เลยเลือกโจทย์นี้มา
การออกแบบเฟอร์นิเจอร์เนี่ยมันจะต้องคิดจากวิธีการออกแบบเฟอร์นิเจอร์เท่านั้นไหม
เราก็เลยคิดว่าเฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยควรจะ reflect สะท้อนถึงคุณภาพเหล่านี้ครับ
และจึงนำมันมาจับรวมกันครับเพื่อให้เกิดปฏิสัมพันธ์แล้วก็กิจกรรมขึ้น
คอนเซปต์ตั้งแต่งานที่ได้เข้ารอบมากับงานตอนนี้เนี่ยมันก็คือคอนเซปต์เดียวกันเลยครับแต่ว่าเราแค่เปลี่ยนรูปแบบของตัวที่นั่งกับการเล่นแต่ว่าลักษณะของการเล่นเนี่ยเราก็ยัง เก็บมันไว้อยู่ก็คือการนั่งเล่นแบบเป็นกลุ่ม
พี่เขาก็ตั้งคำถามกลับมากับพวกเราอะค่ะว่าแล้วสรุปแล้วเราต้องการจะเล่าอะไรอะไรคือประเด็นสำคัญของงานเราที่สุดมันก็เลยทำให้เราได้กลับมาอ๋อว่าโอเคเราคือ Urban Furniture นะ
Research หลักๆก็น่าจะเป็นหนึ่งก็คือ research เรื่อง study เอ่อ tree form ค่ะว่าต้นไม้เป็นยังไงทำต้นไม้ยังไงให้สวยกิ่งเป็นยังไงแผ่ก้านออกเป็นยังไงช่วงนั้นเราก็แบบนั่งถ่ายต้นไม้ส่งกันนะ
พวกเราอยู่เชียงใหม่ครับคือก็คือเหมือน ก็ไปดูในที่ที่เชียงใหม่เขามีไปดูว่า ลักษณะการนั่งแบบไหนบ้างที่มันเหมาะกับงานของเราแล้วก็ลองมาปรับคิดกับตัวพื้นที่ว่าแบบ ตรงนี้มันมีเรื่องของ kiosk กิจกรรมมันใกล้ๆกันครับก็ลองเอามาปรับ
เออพื้นที่แค่แบบอาจจะนั่งแค่สองนาทีห้านาทีมันก็สำคัญนะแบบเขามานั่งแล้วเขาจะทำยังไงแล้วเขาจะพร้อมเดินต่อไปยังไงถ้าแบบว่าเก้าอี้ตัวนี้ไม่ถูกออกแบบให้แบบรองรับกับการนั่งรองรับกับการพร้อมที่จะลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินไปต่อค่ะ
คิดว่ามันมีโอกาสในการปรับปรับได้แต่ไม่ได้แปลว่ามันจะขยับไม่ได้เงี้ยหมายถึงว่าไม่ใช่ว่ามันต้อง character เดิมแบบแข็ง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 ว่าที่คอมเมนต์ไปเออมันไม่ flow เนอะอะไรเงี้ย
ตอนแรกอะฟอร์มเดิมของเรา มันเป็นฟอร์มที่แข็งค่ะ ไม่ตอบโจทย์กับคอนเซ็ปต์ที่เป็น Ribbon Flow อะค่ะ ก็ไปดูพวกยิมนาสติกมาที่เขาแบบบิดพลิ้วริบบิ้น แล้วก็หลังจากนั้นก็ลองมาเล่นกันเอง ใช่ค่ะ มาลองหมุนกันเอง แล้วก็ถ่ายรูปเก็บฟอร์มไว้ แล้วก็ ลองใช้กระดาษอะค่ะบิดฟอร์มตามเป็นตัวโมเดลขึ้นมาค่ะแล้วก็แบบเหมือนเราก็จะมีตัวโมเดลเก็บไว้หลาย ๆ ตัว แล้วก็มาลองดูว่าเอ๊ะฟอร์มนี้โอเคไหมมันจะเข้ากับบริบทไหมอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ นำมาแบบ develop ต่อ
ในระดับหนึ่งที่คนก็จะรู้สึกว่ามัน private ขึ้น มันมีกลุ่มก้อนของตัวเองมากขึ้นนี่ก็คือจะเป็นดีไซน์แรก
ตอนแรกเราคิดว่าแบบที่เราทำไว้อะมันดีมากๆแล้ว ตอนที่เราส่งแบบส่งงานไปแล้วก็เอ้ยอันนี้แบบไม่รู้จะทำให้ดีกว่านี้ยังไงแล้วอะไรเงี้ยแต่พอแบบเข้ามาแล้วแบบโอ้มันมันมันยังไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะมันแบบว่ามันก็มีข้อข้อที่เป็นข้อบกพร่องอยู่เราเหมือนเราเราเห็นข้อบกพร่องมันเมื่อเวลามันผ่านไปมากขึ้นอย่างเงี้ยครับเราก็เหมือนกับว่ากล้าที่จะออกจาก comfort zone บางอย่างว่าเอ้ยเราแบบเราตอนแรกเราคิดว่าอันนี้มันดีแล้วแต่พอเรารู้สึกว่ามันเราเห็นข้อบกพร่องมันเรากล้าที่จะแบบเลือกที่จะเปลี่ยนมันนะเลือกที่จะเพิ่มสิ่งใหม่หรือว่าปรับเอ่อตัวของชิ้นงานเราอ่ะมันก็ทำให้งานเราแบบไปต่อได้ในแบบที่เราเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกด้วยซ้ำ
แล้วก็ลองคิดเรื่องเรื่องที่บอกพอดีมันอยู่ในพื้นที่สาธารณะข้างนอก ลองคิดแนวคิดที่ว่าการดูแลง่ายขึ้นอาจจะ
ทาง One Bangkok เนี่ยเขามี concern ว่าตัว texture มันจะแบบ ทำให้ฝุ่นเข้ามาเกาะง่าย แล้วมันจะทำความสะอาดยาก ก็เลยเปลี่ยน material ไปเลยว่าเป็น อ่า ทรี ดี Print Concrete
อืมจริงๆของผมมันจะเป็นในเรื่องของแบบว่ามันจะนั่งได้หรือเปล่าหรือว่าตรงเนี้ยมันจะแคบไปไหมอะไรเงี้ยก็ก็เหมือนมันจะเป็นในแง่ของฟังก์ชันอะเพราะว่า งานของผมมันค่อนข้างแบบดูเป็น ศิลปะหน้าตาก็จะแบบว่าเป็นเหลี่ยมๆอาจจะดูแปลกตานิดนึงจากเฟอร์นิคำว่าเฟอร์นิเจอร์ทั่วไปอะไรเงี้ยครับ
แต่หลักๆวันนี้พี่อยากดูความเป็นไปได้ในการผลิตติดตั้งเพราะพี่ต่างมาช่วย
คือพี่มองว่าอาจจะอนุโลมสูงได้แค่ในบริเวณไอ้สอง สองเมตรแปดสิบอะไรแถวเนี้ยแค่แบบจุดเริ่มต้น หรือแบบ อะไรเงี้ยนิดหน่อยแล้วก็มาโผล่แถวเนี้ย
เอาจริงๆอ่ะถ้าเราฟอร์มมันก็ยังไม่เป็นริบบิ้นอยู่ดีอะค่ะ พี่ว่าไอ้ซอกเล็กๆอะมันควรจะเป็นมันมันกลายกลายเป็นซอกใหญ่ได้แล้วให้มันบิดพลิ้วเหมือนริบบิ้นจริงๆ
ก็แก้แล้ว <laughs> ได้แก้อีกแล้ว
มันกลายเป็นตัวโมเดลอะแข็งเกินไปมันไม่ค่อย smooth ไม่ค่อยเหมือนจริง มันก็มีปัญหาทางด้านการ render ประมาณนั้นค่ะ ก็รู้สึกว่าภาพ สาม ดี ที่เราทำออกมาเนี่ยไม่เท่าพี่ๆเขาเพราะว่าแบบเวลาดูพี่ๆเขาก็จะรู้สึกว่าแบบว้าว <laughs> ทำยังไงดี แต่ว่าก็พยายามกันนะคะ ก็ไปหาอาจารย์ถามไปปรึกษาแล้วว่าแบบขอคำแนะนำจากเพื่อนสาขาอื่นด้วยหรือว่ารุ่นพี่อื่นด้วย
ถ้าด้านเฟอร์นิเจอร์ผมไม่ค่อยรู้ <laughs> ผมอาจจะแบบว่าไม่รู้ว่าผมไม่รู้หรือเปล่าเนี่ย คือมันจะมีแบบไม่รู้เพราะไม่รู้อยู่แล้ว แล้วก็รู้ว่าเราไม่รู้กับรู้ใช่ไหม เออแต่ว่าผมก็จะแบบเหมือนเหมือนอันแรกแบบไม่ไม่รู้ว่าผมไม่รู้อะไรเลย
เวลาเราคิดใช่ไหมเราเรียน tech อย่างเงี้ย เราก็จะไม่ได้คิดไปถึง detail ว่าตัดขอบไหมวัสดุเป็นอะไรเวลาอย่างเพื่อนที่เขาเรียนอย่าง product ใช่ไหมเขาก็จะนึกถึงเรื่องพวกนี้ได้ดีกว่าเราอะไรเงี้ย
ตอนแรกที่เราดัดฟอร์มที่มันเป็นฟอร์มอย่างไงก็เพราะว่าเออมันเป็นข้อจำกัดโปรแกรมแล้วก็เลยแบบตอนทำโมเดลก็เลยอยากให้เป็นฟอร์มที่มันสามารถขึ้นจริงได้ประมาณนั้นค่ะ แล้วก็โดนคอมเมนต์มาเรื่อยๆว่าบิดลองบิดกระดาษดูสิบิดก็โอเคเดี๋ยวกลับไปบิด
ในเรื่องหน้าตามันดูเหมือนจะไม่ได้ปรับเยอะ แต่ว่าเรื่องของ detail ทุกอย่างเนี่ยแทบจะปรับวิธีการทำงานใหม่หมดเลย อย่างเช่นอาจจะมีข้อที่จำกัด โดยตอนแรกผมออกแบบมา ต้องการให้มันไม่สามารถขยับได้ แต่ว่าพอมันมี requirement ว่ามันต้องเผื่อไว้สำหรับกรณีฉุกเฉินรถดับเพลิงต้องมี space ให้เขาเข้ามาได้เนี่ยมันก็เลยต้องถอดออกได้อะไรเงี้ยมันก็วิธีการทำงานก็จะยากขึ้นไปเท่าตัว
กระดกยังไง กระดกมากแค่ไหน กระดกแล้วมันจะตกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ ค่อนข้างท้าทาย มาก concern เรื่องผู้ใช้งานมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันจะมีเรื่อง construction structure technical drawing ทุกอย่างคือ ผมก็จะบอดเรื่องนี้ไปเลย เพราะว่า มาทางดีไซน์อย่างเดียว แล้วก็เพิ่งเพิ่งเริ่มได้เรียน construction เมื่อพร้อมกับที่เราเริ่มเวิร์กช็อปเนี่ยครับ
ดูแบบแรกปุ๊บมันไม่แบบมันไม่เห็นถึงรถไฟเลย
เออติดหน้าตาแต่เทคนิคอะไรถ้ามันทำได้มันก็คงสนุกดี
ก่อนที่เราจะเอาเข้ามาเราต้องคิดก่อนว่ามันช่วยในแง่ไหน ซึ่งถ้า sculpture เราเป็นในเชิงกลไกเนี่ย ถ้ามันมาในรูปที่แบบย้อยอะไรเงี้ยฟังก์ชันของกลไกมันก็อาจจะไม่ work เพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่เอาอันนี้เข้ามาถ้ามันไม่จำเป็น
เป็นปัญหาเพราะว่ามันค่อนข้าง study ได้ยาก แล้วก็มันต้อง ใช้คนที่รู้เรื่องนี้จริงๆก็ก็เป็นปัญหา มากๆอยู่ครับ
ก็อันนี้น่าจะเป็นงานชิ้นแรกเลยที่ที่ ที่เริ่มมาในชีวิตมหาลัยที่จะผลิตจริงๆนะคะก็ตื่นเต้น
เป็นโฟมเสร็จปุ๊บแล้วเราจะทำทำโมเนี่ยทำพิมพ์เนี่ยเพื่อถอดให้มันเป็น negative
โครงสร้างแบบไหนมัน apply มากับสิ่งที่เป็นเฟอร์นิเจอร์แล้วมันเหมาะสมอะไรเงี้ย
ครั้งหนึ่งที่พูดว่าความจริงแล้วเฟอร์นิเจอร์มันเปรียบเสมือนศิลปะสาธารณะ นั่นก็คือว่าการตั้งอยู่ของมันมันไม่ควรที่จะทำให้พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเสียคุณค่าลงไป อย่างเช่นว่าการที่เราเดินไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็เหมือนว่า Urban Furniture มัน fix เกินไปจนคนไม่สามารถที่จะเข้ามาใช้พื้นที่นี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ
หนูเป็นเหมือนเวิร์กช็อปแรกๆจำชื่อเวิร์กช็อปไม่ได้แต่เหมือนแบบว่าเหมือนเขาไล่ให้ฟังว่าการออกแบบเฟอร์นิเจอร์สาธารณะมันต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง แบบว่าขนาด sizing visual การมองเห็นอะไรเงี้ยเหมือนแบบเวลาเราออกแบบมันก็จะมีแบบว่าเหมือนติ๊กถูกในหัวว่าแบบสเกลเป็นยังไงแล้วนะ circulation ของเฟอร์นิเจอร์เป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะแบบว่าเหมือน
เวลาออกแบบมันก็จะมีมีทางไปมากขึ้นเหมือนตอนแรกมันก็แบบสเปะสปะว่าไม่รู้ว่าจะต้องคิดแบบเอาอะไรขึ้นมาก่อน แต่ทีนี้เหมือนพอมาเวิร์กช็อปก็รู้สึกว่าโอเคมันต้องติ๊กถูกอันนี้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 นะแล้วค่อยไปตรงนี้ตรงนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ
พอ weight กันแล้วมันต้องแบบมีจำนวนมากพอที่จะจะผลิตออกมาเท่านั้น
อ๋อครับ
มันถูกต้องทุกอย่างที่น้องพูดนะแต่แค่สงสัยว่าแบบ decision ในการที่จะแบบ implement จริงๆมันมันมีความเป็นไปได้เยอะน้อยแค่ไหนครับ
มันอาจจะไม่ stable แล้วเพราะเราไม่ได้คำนวณว่ามันน้ำหนักมันจะ balance กันที่ไหนอะไรมันอาจจะต้องคิดเผื่อตรงนั้นแล้วมันจะทำให้โจทย์ของการย้ายหรือพลิกเนี่ยมันไม่น่าจะทำได้จริง
เหมือนทีแรกอ่ะเราไป present ครั้งแรกใช่ไหมเราเตรียมคำตอบไปดีเลยครับว่างานเราอ่ะมันน่าจะมีจุดบกพร่องตรงไหนเขาน่าจะถามตรงไหนใช่ไหมปรากฏว่าเขาไม่ถามอย่างนั้นเลยเขาถามเรื่องว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่าทำมาเพื่ออะไร งานนี้มันจะตอบโจทย์อะไรกับกับที่นี่มากกว่าอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นคำถามที่เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่มิติของการออกแบบเดียวแล้วอ่ะมันคือมิติของการที่เราจะเอางานนี้ไปสู่ความเป็นจริงยังไง
ทักษะการ present ก็ดูว่าพี่เขาแบบ present ยังไงเรียบเรียงเรื่องในการนำเสนอวิธีการพูดก็แบบแอบแอบจิกมาใช้อะไร
มันทำให้หนูลองนั่งเก้าอี้แปลกๆแบบเดินเจอเก้าอี้แล้วก็นั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเปลี่ยนโลกเราในระดับหนึ่งเลยว่าความจริงหลายๆอย่างมันมี message อยู่ในนั้นแบบคนที่เขาแบบดีไซน์มาเขามีความคิดว่าแบบเอ้ยอันนี้เขาจะแบบทำมาเพื่อสื่อสารสิ่งนี้อันนี้เขาทำมาเพราะว่าระดับนี้มันเพื่อให้ได้นั่งแบบนี้ได้นั่งรูปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้คะแนนความสมบูรณ์ของชิ้นงานหนูให้สิบ
สามสองหนึ่งเลย
อืม
พอใจครับ
งานตัวเองเหรอ
เออเต็มสิบ
เอาไปสักแปดกันให้เท่าไหร่ให้เท่าไหร่
ตอนนี้ยังให้สัก เจ็ดจุดห้า อยู่
เราอ้อมโลกไปหน่อย
รู้สึกยังไงบอกไม่ถูกมันมันก็ดีที่ว่าแบบอ่างานงานของเรามันแบบอ่ามีคนเข้ามาใช้มีคนแบบได้ได้เห็นแล้วแบบเออเราเราทำงานมาต้องแบบกี่กี่เดือนหกหกเดือนใช่ไหมเออมันก็มันก็ดีที่แบบถ้ามีคนแบบว่าเห็นแล้วก็แบบเข้าเข้ามาใช้แบบใช้งานอะไรแบบพวกเนี้ยครับ
ภูมิใจค่ะถ้าสมมติได้ตั้งจริงแล้วมีคนมาใช้แล้วก็จะได้เห็นว่าสำเร็จแล้วนะงานตัวนี้บิดพลิ้วได้แล้วนะ <laughs> เพราะแบบมันเป็นฟอร์มโค้งตัวแรกแบบแทบจะตัวแรกเลยที่แบบเหมือนเป็นงานท้าทายมากๆที่มันมันบิดพลิ้วมันมันฟอร์มมันยากมันถอดฟอร์มไม่ได้ยากมากแล้วมันสำเร็จอะค่ะก็ภูมิใจ
อยากเห็นคนเข้ามาใช้ค่ะอยากให้เขามีส่วนร่วมหรือ interact กับที่นั่งอะไรเงี้ยค่ะก็อยากเห็นภาพที่คนหลายๆคนได้มาเข้าใช้งานแล้วก็เข้าใจ message เข้าถึง message ที่เราอยากจะเล่า
เราคิดอยู่แล้วว่ามันต้องมีคนใช้งานกับพื้นที่ตรงนั้นก็เลยต้องคิดว่าเฮ้ยเราทำเพื่อให้คนนั่งจริงๆนะแบบนี้ตั้งแต่แรกแต่ถ้าแต่ถ้าได้เห็นภาพ น่าจะว้าวอยู่ค่ะ <laughs> หนูหนูน่าจะนั่งเครื่องมาดูหลายรอบเลยค่ะ จะมานอนสักหนึ่งวันตรงนั้น
เออลองสมัครดูไม่ติดไม่เป็นไรลองไปก่อนส่งไปก่อน แล้วแล้ววันวันที่พี่กราฟโทรมาวันแรกผมยังไม่รู้เลย ใครก็จะกดทิ้งคิดว่า call center ก็เลยก็ก็ถามเขาแล้วผมก็มาบอกบอกนี่เขาก็ไม่เชื่อผมก็โทรกลับไปหาพี่กราฟว่าแบบติดจริง ๆ หรือเปล่า
รู้สึกว่า skill การทำ สาม ดี ก็ค่อนข้างอัปเกรดกว่าเพื่อนๆในชั้นอยู่
นี่ใครบอก
บอกตัวเองมันรู้สึกได้ ใช่ค่ะ
ไม่ไม่ดุครับแต่แอบแอบแบบว่า นิดนึง <laughs> ก็โดนนิดนึง ก็แทงใจนิดนึง ครับ แค่ทำให้พลิ้วเองทำกว่านี้ไม่ได้หรออะไรอย่างนี้ก็มันก็ติดเรื่องโปรแกรมใช่
ก็ก็ตรงตรงกับคอมเมนต์ว่าตัวงานเรามันไม่พลิ้วจริงๆ
ใช่ก็มันไม่มันไม่พลิ้วจริง
ก็ชอบที่ได้เห็นแบบพวก detail ว่าแบบว่าต้องต้องต้องคิดถึงคนกับไซส์ยังไงบ้าง เพราะว่าสถาปัตย์คือมันจะแบบในสเกลที่ค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมมันเป็นสเกลแบบไซส์แบบอาคารแต่พอมาเป็นเจอเฟอร์นิเจอร์ที่มันแบบสเกลขนาดเล็กมันจะแบบพวก concern อะไรมันจะค่อนข้างต่างกันนิดนึง
อาจจะรอดูอีกทีครับว่าเหมือนจะมีการ work ว่ามันจะพัฒนาแบบจากตัว ทรี ดี โมเดลหรือว่าการ render อะไรเงี้ยเข้าไปสู่งานจริงแล้วมันจะออกมาเป็นไงก็ติดตามแบบ process ตรงนี้อยู่ครับว่าจะสร้างจริงได้อย่างไรอะไรแบบนี้
อยากให้มีเวิร์กช็อปเรื่องไหนเพิ่มเติมไหม
มันสุดยอดมากเลยครับหมายถึงว่ามัน
เป็นการเดินทาง
ผมเรียกว่ามันคือการผจญภัย
คือการเรียนรู้ค่ะ
เพราะว่ามันต้องคิดงานให้เสร็จก่อนที่เราจะเดินทาง เพราะว่าเราไม่อยากจะแบกของมาเยอะ ซึ่งมันก็จะมีบางครั้งที่แผนเราแบบไม่เป็นไปตามนั้นก็เช่นตกเครื่องต้องนั่งรถไฟ
เต็กเนาะเขาก็จะมองภาพรวม แต่พอแบบว่ามา consult จริง ๆ ซึ่งพี่เขาก็แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญจากเออในการแบบออกแบบเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยพี่เขาก็จะมีคอมเมนต์แบบว่าเออตรงนี้ขยับนิดหน่อยเพื่อให้แบบว่าคนใช้งานได้มากขึ้น หรือว่าใช้งานสะดวกขึ้นอะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็เป็นจุดที่เราแบบเออไม่เคยคิดมาก่อนเพราะว่าในการออกแบบอาคารคือแบบเรามองแค่ภาพรวมแบบระดับแบบว่าเมตรอะไรเงี้ยค่ะพอเรามาเปลี่ยนสเกลเป็นแบบว่ามิลลิเมตรเซนติเมตรอะไรเงี้ยมันก็ทำให้แบบว่าเออเปิดมุมมองมากขึ้นว่าแบบเออเราความเป็นจริงเนี่ยมันต้องแบบคิดถึงระดับนี้เลยนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
คาดหวังว่าจะได้ไปนั่ง <laughs> แบบตอนนั้นคุยกันว่าแบบอยากไปนั่งของที่ทุกคนเลยเพราะทุกทีมเก่งมากแบบทั้งสิบทีมแบบอยากไปนั่งในทุกๆอันแล้วก็นั่งแบบเออดีจังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็นเหมือนโอกาสเล็กๆนิดนึง เพราะว่าเราเริ่มจาก ของที่เป็นอาคารเป็นตึกอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พอมาพอมาสุดท้ายแล้วอ่ะเรามองไปแค่ที่ space หนึ่ง space แล้วการวาง urban furniture มัน effect กับ space นี้ยังไง ในในเชิงสเกลที่แบบจากเล็กไปใหญ่อะทำให้เราเข้าใจการใช้พื้นที่ในอาคารที่ส่งผลต่อเมืองอะ ได้มากยิ่งขึ้น